ล่าสุดค่ะมีการประกาศต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าน้องๆ Baby Monster ค่ะกำลังมีการ collab กับคุโรมินะคะเนี่ย oh my god เพราะว่าเป็นเงาออกมาเลยค่ะแม่ๆเปิดเผยออกมาจาก Baby Monster Japan Official นะคะ ซึ่งแน่นอนช่วงนี้น้องๆเบมอนนี่ใส่กันบ่อย พวกสินค้า collab ต่างๆนะ อย่างก่อนหน้านี้น้องชิกิต้า น้องเพลเนี่ยก็ใส่กางเกงโน่นนี่นั่นเบมอนคือใส่กันรัวๆ ใช้ของกันรัวๆค่ะ จนเป็นที่สงสัยและแล้วก็มีการประกาศอันนี้ออกมาเป็นเงาดำไปก่อนเรียกว่าเป็นการ collab ที่เข้ากันมากๆเลยนะคะของน้องๆเบมอน ซึ่งคอนเสิร์ตที่ไทเปน้องๆก็ใส่แล้วก็ spoil กันเยอะนะคะโรราก็ใส่เสื้อคลุมลายคุโรมิอาฮยอนติดเย็บเขียนชื่อวง CANNY ใส่หมวกคุโรมิอีกนะคะ น้องแพรก็ใส่กางเกงที่มีโลโก้อ้อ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 ก็ยังมาเมาอยู่ว่าทำไมใส่บ่อยจังเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดยินดีด้วยนะต่อมาค่ะพูดถึงน้องแพรพริตานะคะ อันนี้เป็นโมเมนต์น้องแพรพริตาสำหรับโมเมนต์สนามบินละกันค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีแฟนๆเนี่ยเจอน้องแพรที่สนามบินนะคะ เมื่อปีใหม่ที่ผ่านมานั่นเองเนาะก็มีการแซวน้องเรื่องขับโกคาร์ทด้วยน้องก็เขินใหญ่เลยแฟนคลับบอกริต้าสวัสดีปีใหม่น้องแพรก็บอกพูดได้ถูกต้องเลยค่ะพี่เขาก็บอกที่ขับโกคาร์ทเป็นไงบ้างน้องแพรก็ oh my god เห็นเหรอคะพี่แฟนคลับก็บอกใช่ครับน่ารัก
Rita สวัสดีปีใหม่
잘하는데?
Oh, thank you.
Yeah.
Rita, how was kart riding?
Oh my gosh, you saw?
<laughs> Yeah, I did.
และนอกจากนี้ล่าสุดนะคะ ความเคลื่อนไหวของน้องๆเบมอนซันซิลไทยแลนด์นะก็ได้ปล่อยคลิปของน้องๆเบมอนนะคะมาทักทายพี่ๆแฟนคลับ อย่างน้องแพรบอกสวัสดีค่ะแฟนๆชาวไทย พวกเราเบบี้มอนสเตอร์ค่ะ ผมซิลพลิ้วสะบัดไปด้วยกันกับซันซิลนะคะ แล้วเจอกันนะคะ
Really like silk together with Sunsilk. แล้วเจอกันนะคะ
และล่าสุดค่ะทางรายการคุณอิมูจินนะคะ ได้มีการปล่อยคลิปของน้องชิกิต้าสำหรับเพลง I Love You 3000 นะคะ ก็สามารถไปรับฟังกันได้อันนี้เป็นการลงอีกครั้งนั่นเองนะ เสียงดีมากเป็นเพลงที่ไพเราะที่สุดเลยค่ะต้าวชีบอกเลยว่าดีงามสุดๆ เพื่อนๆก็สามารถไปรับฟังกันได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะปักลิงก์ไว้ให้ด้านล่างจ้า ใช่ค่ะ เด็กๆเบมอนตอนนี้ก็คือกำลังพักผ่อนหย่อนใจอยู่นั่นเองนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่า โอ้โห ทัวร์อย่างยาวนาน น้องๆก่อนหน้านี้ก็มีทั้ง fan con fan meeting โน่นนี่นั่นใช่ไหมคะ มีอีเวนต์ต่างๆ มากมายค่ะ ก็ถึงเวลาที่จะให้เบมอนเนี่ยพักผ่อนกันนั่นเอง ก็ชาร์จพลังให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็เพื่อกลับไปลุยงานกันต่อในวันต่อไป ซึ่งคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้ค่ะ